บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบาปคงพึงได้รับความสงบร่มเย็นในหัวใจนี้แด่พี่น้องที่รักของเราทุกท่านครับพี่น้องครับเราพูดคุยกันกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับได้นำเรียนกับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับว่าการเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นผ่านความยากลำบากอย่างไรบ้างเป็นการพิสูจน์เนื้อแท้ของอีหม่านศรัทธาของซอฮาบะห์ของท่านนบีเป็นการพิสูจน์เนื้อแท้ของครอบครัวที่เป็นตัวอย่างนั่นก็คือครอบครัวของท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับเคยเกริ่นนำกับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับว่าบทบาทความสำคัญของชะบาบคนหนุ่มนะครับท่านหญิงอัสมาท่านอับดุลลอฮ์หรือแม้กระทั่งท่านฟูไฮรอห์ที่เป็นคนรับใช้ของท่านนบีทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่มีบทบาทในการช่วยสนับสนุนส่งเสริมคอยที่จะช่วยเหลือดูแลท่านนบีกับการเดินทางนะครับเราพูดคุยกันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านอบูบักรอัสซิดดีกครับผ่านความยากลำบาก เป็นเพื่อนแท้นะครับแล้วก็เป็นเนื้อแท้อย่างที่นำเรียนครับว่ารัก กับอิสลามอย่างมากๆครับวันนี้เราพูดคุยกันต่อนะครับจากการที่ได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับผมเกริ่นไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะไปเกิดการประสาน ประสานให้เป็นรอยเนื้อรอยต่อเดียวกันนั่นก็คือมัสยิดกุบะนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นั่นนะครับถือเป็นความภูมิใจร่วมกันแด่พี่น้องที่รักการละหมาดจุมอะห์หรือละหมาดวันศุกร์นะครับมัสยิดกุบะเป็นมัสยิดแรกที่ท่านนบีได้ทำการละหมาดแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับแล้วก็อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาใช้นะครับให้มีการละหมาดจุมอะห์ณมัสยิดกุบะพี่น้องที่ไปเมือง มะดีนะห์ก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนมัสยิดนี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วครับมัสยิดกุบะที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ไปอยู่ที่เมืองมะดีนะห์เมื่อเข้าไปแล้วนะครับหลังจากกุบะก็เข้าไปเมืองมะดีนะห์ครับเห็นบทบาทของ เด็กกำพร้าสองคนเห็นบทบาทของผู้ที่อยาก อยากต้องปรารถนามีความปรารถนาหลายคนไม่รู้จักท่านนบี แต่เขามีความปรารถนาว่าเวลาเนี้ยเขาอาจจะมีโอกาสพวกเขาซอฮาบะห์ของท่านนบีหรือชาวอันซอรเนี่ย อาจจะมีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ได้จะทรงอนุมัติเปรียบเสมือนกับการได้รับทรัพย์สมบัติ นะครับอย่างยิ่งใหญ่นี้ทั้งหมดที่มีคุณค่านั่นก็คือปรารถนาที่จะให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปพำนักณบ้านของพวกเขานั่นคือชาวอันซอร และอัลลอฮ์ก็ได้ทรงอนุมัติให้บ้านของท่านอบูอายุบอันซอรี ซึ่งที่จริงท่านอบูอายุบอันซอรีนะครับถ้านับญาติกับท่านนบีก็เป็นญาติทางคุณแม่ของท่านนบีนั่นแหละครับ แต่ท่านก็ได้รับความดีที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เมื่ออูฐไป หยุดอยู่ที่บ้านของท่าน ท่านนบีก็กระตุ้นบอกว่าเอาละจะยังไม่ไม่พักที่นี่อาจจะยังไม่ใช่ที่นี่ ครับแล้วก็บอกว่าเวลาที่บ้านแต่ละบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ย นะครับเวลาอูฐเดินผ่านไปก็ความความรู้สึกของหลายคนที่อูฐผ่านไปก็มีความรู้สึก อ่านะครับพลาดไปแล้วนะครับแต่ก็ไปก็ไปสร้างความหวังให้กับบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วก็ท่านนบีก็บอกว่าถ้าหากว่าอูฐไปพักที่ไหน นี่นั่นอาจจะเป็นที่พำนักของฉัน ครับแล้วท่านนบีก็ยังไม่ลงจากหลังอูฐจนกระทั่งแน่ใจว่าอูฐนั้นอยู่ พักอยู่ที่นั่นคือย่อตัวลงมาแล้วก็หยุดอยู่ที่บ้านของท่านอบูอับซรีและอย่างที่นำเรียนครับว่าเราได้เห็นถึงบทบาทของการมีส่วนร่วมเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันนั่นก็คือ ท่านซะฮลุนกับสุไฮลุนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเด็กกำพร้าสองคนที่มีลานตากอินทผลัมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทรัพย์สินมรดกที่ได้รับจากคุณพ่อของท่านและที่นี่เองแหละครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการซื้อที่ดินผืนนี้ นะครับให้ท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับสำหรับทรัพย์สินที่ท่านเตรียมมานะครับคืออย่างที่นำเรียนว่าเพื่อนกันเนี่ยนะครับมองตากันก็รู้ใจท่านอบูบักรก็ควักสตังค์ที่มาอามาเนี่ยนะครับซื้อหลังจากนั้นมาท่านนบีก็อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับอยู่ณที่นั่นนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในต่อไปเนี่ยพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆประมวลไว้นะครับโดยสั้นๆย่อๆให้กับพี่น้องได้รับทราบว่ากว่าจะได้มาซึ่งอิสลามท่านนบีเสียสละให้กับเรา นะครับจนกระทั่งเราได้มีอัลลอฮ์เรามีเรารู้จักอิสลามเราได้รู้เรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในประเด็นต่อไปเนี่ยอยากจะนำเรียนกับท่านพี่น้องครับ เอ่อเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนอ่าก่อนที่จะไปสู่เรื่องราวของเมืองมะดีนะห์เนี่ยพี่น้องครับ อ่า ครอบครัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นก็ เดินทางมาสมทบกับท่านนบีเมื่อท่านนบีได้พำนักณเมืองมะดีนะห์เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับพี่น้องที่รักของเราครับเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินทางมาถึงเมืองมะดีนะห์นะครับทั้งภรรยาของท่านนะครับที่มาสมทบก็คือท่านหญิงซาดาอุมมุลมุมินีนครับ ภรรยาของท่านนะครับท่านหญิงซอดาลูกสาวของท่านทั้งสองก็คือท่านหญิงฟาติมาห์แล้วก็ท่านหญิง อุมมุกันโซม รอฎิยัลลอฮุอันรอฎิยัลลอฮุอันฮุมารอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับทั้งหมดเดินทางมาเพราะทราบข่าวว่าท่านนบีได้มาถึงเมืองมะดีนะห์แล้วนะครับต่อมาก็มีท่านอุซามะบินเซดซึ่งก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับและให้การดูแลอย่างดีเปรียบเสมือนกับเป็นเรียกว่าบุตรบุญธรรมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ท่านหญิงอุมมุอัยมันครับส่วนท่านอับดุลลอฮ์บินอบีบักรเดินทางมาสมทบ ท่านอับดุลลอฮ์บินอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับอย่างที่นำเรียนก่อนหน้านี้ก็คือคอยระแวดระวังภัยให้กับท่านนบีตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางจากมักกะฮ์มาสู่เมืองมะดีนะห์นะครับมีหลายท่านนะครับมาครับการเดินทางบางคนก็เดินทางกันมาเป็นครอบครัว ครับบางคนก็เดินทางกันมานะครับมีเพื่อนๆมาด้วยนะครับในครอบครัวบ้างรวมถึง บุคคลอันเป็นที่รักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านผู้ชมพี่น้องที่รักของเราคงทราบดีเลยนะครับเมื่อเราเอ่ยชื่อท่านหญิงอาอิชะห์นะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับก็คือท่านหญิงอาอิชะห์นะครับหรือท่านหญิงฮุมัยรอก็เรียกเป็นชื่อเล่นนะครับหรืออาอิสก็เรียกเพราะท่านหญิงอาอิชะห์นั้นมีชื่อเล่นที่ท่านนบีชอบเรียกนะครับ ฮุมัยรอนะครับแล้วก็อาอิสก็คือหญิงที่มีความเบิกบานฉะนั้นใครที่ อาอาจจะเรียกภรรยานะครับว่ามีชื่อมีชื่อเรียกอะไรก็แล้วแต่การตั้งชื่อเรียกให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะท่านนบีก็เรียกถึงอิชานะครับว่าบางครั้งก็เรียกว่า อาอาอิสบ้างนะครับหญิงผู้ที่มีความเบิกบานอะไรประมาณนั้นพี่น้องครับท่านหญิงอุมมุลมุมินีนก็เดินทางมาสมทบกับท่านนบีรวมถึง ซอฮาบะห์หลายๆท่านนะครับที่มาดังที่นั่นท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่านะครับจากการบอกเล่าของท่านหญิงอุมมุลมุมินีนนะครับว่า เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางมาถึงเมืองมะดีนะห์ ท่านอบูบักรซึ่งเป็นคุณพ่อของเธอและก็ท่านบิลาล ก็ล้มป่วยเนื่องจากความเหนื่อยนะครับในขณะที่เดินทางท่านบิลาลด้วยและก็ท่านอบูบักรด้วยนะครับแล้วก็ท่านหญิงไอชาก็ได้เล่าด้วยกับตัวของท่านของเธอเองว่าฉันก็ไปเยี่ยมคุณพ่อของฉัน ครับเพราะความเป็นพ่อเป็นลูกนะครับมีความรักมีความคิดถึงกันไปเยี่ยมขณะที่ ท่านอบูบักรนะครับกำลังเจ็บป่วยนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงแล้วก็ได้ถามด้วยกับความห่วงใยว่าคุณพ่อขา พ่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นคำถามที่ลูกถามด้วยกับความ ห่วงใยนะครับ ท่านอบูบักร พูดนะครับพูดกับท่านบิลาลด้วยว่าโอ้บิลาลนะครับฉันมีความรู้สึกลำบากนิดนึงนะคือไม่สบายนะครับแล้วก็ท่านอบูบักรก็เช่นกันก็ถามท่านบิลาลหรือต่างคนต่างถามกันสารทุกข์สุขดิบกันกับเธอได้เล่านะครับว่าคือท่านหญิงอุมมุลมุมินีนก็คือท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันนะครับได้ เล่าต่อไปนะครับว่าขณะที่ท่านอบูบักรล้มป่วยนั้นท่านเคยกล่าวว่าแม้ทุกคนจะอยู่กับครอบครัวที่เขารักใคร่ในช่วงเช้า แต่ความตายก็ใกล้ตัวเขายิ่งกว่าเชือกผูกรองเท้าเสียอีกอันเป็นสำนวนนะครับว่าความเจ็บป่วยนะครับของท่านอบูบักรตอนนั้นนะครับคืออยู่กันไม่ครบกับครอบครัวนะครับภรรยาของท่านอบูบักรก็อยู่ที่ อามักกะฮ์แต่ก็แต่ว่าลูกก็มาลูกๆท่านหญิงอัสมานะครับท่านหญิงไอชาท่านอับดุลลอฮ์นะครับแล้วต่อมา ท่านอับดุลเราะห์มานนะครับซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่เคยต่อต้านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีบทบาทหลังจากที่ท่านรับislam ก็คือท่านอับดุลเราะห์มานบินอบีบักรนะครับแล้วก็รับislam หลังจาก โอกาสหน้าจะเล่าเรื่องราวของท่านบ้างนะครับท่านอับดุลเราะห์มานมีบทบาทน่าสนใจมาก คำพูดของท่านอบูบักรเนี่ยแสดงว่าผมว่าเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านนะครับที่มีความเจ็บป่วยเนี่ย คือท่านอบูบักรเปรียบเทียบว่าความตายเนี่ยมัน อ่ามันใกล้ยิ่งกว่าเชือกผูกรองเท้าแสดงว่าการเจ็บป่วยของท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับเป็นการเจ็บป่วยที่หนักนะครับอย่างสาหัสมากๆแต่ทั้งหมดเพื่ออะไร เพื่อที่จะปกป้องislam เพื่อความรักที่มีต่ออัลลอฮ์และก็ความรักที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสมแล้วครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงเลือกท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันนะครับเป็นเพื่อนของท่านนบีท่านหญิงไอชาได้เล่าต่อไปนะครับว่าฉันเข้าไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับบอกเรื่องราวให้ท่านรับรู้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานให้เรารักเมืองมะดีนะห์ นะครับท่านนบีก็ได้ขอดุอานะครับโอ้อัลลอฮ์ขอประทานให้เราพวกเราที่เป็นชาวมุฮาญิรีน ครับได้มายังเมืองมะดีนะห์นะขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความรักต่อเมืองมะดีนะห์เอกเฉกเช่นที่เรารักเมืองมักกะฮ์หรือให้รักมากกว่านั้น พี่น้องดูคำพูดของท่านนบีนะครับใครที่เดินทางใครที่ไปต่างบ้านต่างเมืองอย่างน้อยๆที่สุดนะครับก็ คิดถึงบ้านเกิด ครับกลับคืนสู่กลับคืนสู่เหย้านะครับคิดถึงบ้านเกิดสำนึกบ้านเกิดอะไรก็แล้วแต่แต่พี่น้องครับท่านนบีบอกขอให้หัวใจของพวกเรา ที่เดินทางมาเมืองมักกะเมืองมะดีนะห์ให้มีความรักเมืองมักกะด้วย แล้วก็รักเมืองมะดีนะห์นะครับหรือรักเมืองมะดีนะห์มากกว่าเมืองมักกะ แสดงว่าหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรักทั้งมักกะห์นะครับบ้านเดิมของท่านนบีอยู่ที่มักกะห์แต่ความรักอันนี้เป็นความรักที่ บ้านหลังใหม่เปรียบเสมือนกับบ้านหลังใหม่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นน้องครับคือเมืองมะดีนะห์นะครับเป็นเมืองที่ท่านนบีได้เสียชีวิตที่นี่และขอให้บรรยากาศแวดล้อมของเมืองนี้เป็นไปด้วยดีและขอให้พระองค์ทรงประทานความจำเริญแก่การชั่งตวงวัด อันนี้น่าสนใจนะครับน่า เป็นการถ้าคิด คิดต่อไปนะครับก็แสดงว่าบ้านเมืองนี้เมื่อท่านนบีพูดถึงเรื่องของการชั่งตวงวัดและท่านนบีก็บอกนะครับให้ความสำคัญกับของการชั่งตวงวัดนั่นคือการซื้อการขายจะเกิดขึ้นณเมืองนี้ นะครับอัลลอฮ์ได้ทรงให้ทรงให้เมืองมะดีนะห์เป็นเมืองที่อุปนิสัยหลายคนที่ไปเมืองมะดีนะห์จะรู้ถึงความแตกต่างอุปนิสัยของ อาหรับเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากครับเมืองมะดีนะห์แล้วก็เป็นเมืองที่การชั่งตวงวัด จะไม่พร่องไป การซื้อขายเป็นไปตามตรงตามถ้าขึ้น ในในส่วนของการชั่งตวงวัดก็จะตรงต่อกิโลตรงต่อการชั่งตวงวัดไม่ว่าจะการไม่ว่าจะเกิดมา มาสมัยเกิดในสมัยก็สมัยนี้จนกระทั่งต่อไปก็ตาม ครับนี่คือสิ่งที่ เป็นนัยยะสำคัญนะครับเวลามีการมีการค้าขายเนี่ยสิ่งที่จะความเป็นความจำเป็น นะครับอย่างยิ่งยวดคงจะไม่ใช่ความจำเป็นแต่ต้องเป็นสำนึกเป็นสัจธรรมว่าการชั่งตวงวัดนั้นเป็นสิ่งที่อิสลามห้ามที่จะโกงนะครับห้ามโกงห้ามให้ขาดแต่ถ้าให้เกินอัลฮัมดุลิลลาฮ์ครับไม่เป็นไรนะก็ให้กันไปครับและขอให้อาการเจ็บป่วยได้หมดไป ฮะให้ไปอยู่ที่เมืองยอฟะแทนซึ่งเป็นเขตที่อยู่อาศัยของชาวยิวในขณะนั้น ครับบันทึกจาก ไอ้มันจากโซเฮียกิหม่ามบุคอรีนะครับคือยอฟะเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองมะดีนะห์ณเวลานั้นณเวลานั้นแล้วเป็นเมืองที่ชาวยิวชาวยะฮูดนะครับที่คอยรีดนาทาเรน กับชาวเมืองยัสริบหรือเมืองมะดีนะห์นะครับขอให้การเจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านี้เราคงทราบถึงการที่พวกเขานั้น ครับไม่ชอบท่านนบีไม่ชอบอิสลามเลยนะครับและท่านนบีก็ได้ขอดุอานะครับเมื่อมาถึงที่ชีวิตส่วนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ตอนนี้เราเรียกได้ว่า นี่เป็นการจุดเริ่มต้นอันเป็นบ้านหลังใหม่ บ้านที่จะเปิดประตูตอบรับ บ้านที่จะยินดีที่จะเชื้อเชิญผู้คนไปสู่ islam นั่นก็คือเมืองยัสริบเดิม หรือเมืองมะดีนะห์นั่นเองครับ ต่อไปคงคุยกันนะครับ ต่อใน ใน ต่อไปนะพี่น้องครับ อี พี ต่อไปเรื่องราวของการเข้าสู่เมืองมะดีนะห์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับ ในโอกาสต่อไปครับ วันนี้สรุปเรื่องราวของ การอพยพของท่านนบีและบทบาทของซอฮาบะห์ครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ